เนื่องในโอกาสครูบาบุญชุ่มอายุวัฒนมงคล ห้าสิบแปด ปี วันนี้จึงขอนำเสนอประวัติครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร ครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร เป็นพระภิกษุฝ่ายอรัญวาสี ชาวพุทธ ผู้ได้รับความเคารพศรัทธาอย่างสูงจากชาวยวน ไทยใหญ่ ชาวลาว และชาวภูฏาน ครูบาบุญชุ่มเกิดเมื่อวันอังคารที่ ห้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยแปด เวลา เก้านาฬิกา ที่หมู่บ้านแม่คำหนองบัว ตำบลแม่คำ อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย เป็นบุตรคนโตของนายคำล่า และนางแสงล่า ทาแกง แม้ครอบครัวจะยากจน ใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก แต่โยมมารดาก็ปลูกฝังให้ท่านทำบุญสวดมนต์ ทำสมาธิอยู่เสมอ ทำให้ท่านสนใจออกบวช หลังจากเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จึงบรรพชาเป็นสามเณร เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ขณะอายุได้ สิบเอ็ด ปี ศึกษาพระปริยัติธรรม จนสอบได้นักธรรมชั้นตรี ในปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก ต่อมาได้เข้าอุปสมบทเป็นพระภิกษุ เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เวลา เก้านาฬิกาสิบเก้านาที ณ อุโบสถ วัดพระเจ้าเก้าตื้อ ปัจจุบันรวมกับวัดสวนดอก จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีพระราชพรหมาจารย์ ดวงคำ ธรรมทินโน เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูเวรุวันพิทักษ์ เป็นพระอนุสาวนาจารย์ และพระครูศรีปริยัตินุรักษ์ เป็นพระกรรมวาจารย์ นับแต่ออกบวชครูบาบุญชุ่มมุ่งเน้นเรียนกรรมฐานจากครูบาหลายองค์ ได้จาริกไปหลายท้องที่ทั้งภาคเหนือของไทย พม่า เนปาล อินเดีย ภูฏาน และอื่นๆ เมื่อพบเห็นวัดใดทรุดโทรม ก็เป็นผู้นำในการบูรณะ และได้สร้างพระธาตุเจดีย์วิหาร พระพุทธรูปไว้หลายแห่งในภาคเหนือ รัฐฉาน สิบสองปันนา และประเทศลาว